โครงการศูนย์ฟักไข่ชุมชนตำบลเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของโครงการการผลิตทางการเกษตร และการแปรรูปผลผลิตเกษตร เพื่อสร้างรายได้ในฤดูแล้งของชุมชน ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โครงการศูนย์ฟักไข่ริเริ่มจากสภาพปัญหาความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นของบ้านหนองสมอ ตำบลเมืองคง ซึ่งเกษตรกรในชุมชนต้องการหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ นอกจากการทำนาในฤดูแล้ง และมีอาหารไว้บริโภคในครัวเรือน ประกอบกับมีกลุ่มผู้เลี้ยงไก่ดำบ้านหนองสมอ ต้องการขยายการเพาะเลี้ยงไก่ดำ เนื่องจากไก่ดำเป็นไก่เศรษฐกิจที่มีความต้องการในตลาดสูง โดยเฉพาะในประเทศจีนที่เชื่อว่าไก่ดำเป็นอาหารบำรุงสุขภาพต้านทานโรคต่างๆ ซึ่งความดำของไก่ดำเกิดจากสารไมอานินที่มีสรรพคุณทางยา ส่วนเนื้อไก่มีไขมันต่ำ มีโปรตีนและธาตุเหล็กสูง แต่เนื่องจากธรรมชาติของไก่ดำเป็นไก่ที่ออกไข่ดกแต่ไม่ชอบฟักไข่ ทำให้ได้ผลผลิตน้อย สมาชิกบ้านหนองสมอจึงได้เสนอปัญหาดังกล่าว ไปยังคณะกรรมการศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลหรือสบกต.เพื่อดำเนินโครงการศูนย์ฟักไข่ชุมชน ซึ่งเป็นการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชน เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง โดยได้รับงบประมาณจากสบกต.มาจัดซื้ออุปกรณ์ในการฟักไข่และก่อสร้างโรงฟักไข่
กลุ่มผู้เลี้ยงไก่ดำเนี่ยโดยธรรมชาติไข่เนี่ยมันจะ มันจะออกไข่เยอะ แต่โดยนิสัยแล้วมันจะไม่ชอบฟักไข่นะครับ มันจะไม่ชอบฟักไข่นะครับ เราก็เลยมองเห็นถึงปัญหาที่ จากที่เราเลี้ยงกันแล้วมันมันเปอร์เซ็นต์ในการฟักเนี่ยมันน้อยนะครับ เราก็ได้นำเสนอ พอมีโครงการตำบลละหนึ่งล้านบาทมาเนี่ยนะครับ เราก็เลยนำเสนอโครงการของเราปัญหาถึงปัญหาของเราเนี่ยนะครับ ว่าจากที่เราเลี้ยงอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันเสียหายนะครับ จากเปอร์เซ็นต์ในการฟักที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เราก็เลยนำปัญหาของเราเนี่ยนำไปเสนอกับทางศูนย์สบกต.นะครับ
สำหรับกิจกรรมการฟักไข่จะมีการจ้างแรงงานในชุมชนมาคอยดูแลโรงฟักไข่ ควบคุมอุณหภูมิภายนอก คอยดูแลความชื้นให้เป็นไปตามกำหนด และส่องไข่เพื่อตรวจสอบการเจริญเติบโตของตัวอ่อน คอยฉีดวัคซีนให้ลูกไก่ และขุนลูกไก่เพื่อการส่งออกไปยังฟาร์ม ซึ่งจะนำเนื้อไก่ดำไปจำหน่ายต่อไป โครงการศูนย์ฟักไข่นี้สามารถให้บริการฟักไข่แก่สมาชิกและเกษตรกรทั่วไปได้ เดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟอง และให้ผลผลิตในการขุนเพื่อจำหน่ายเนื้อไก่ดำได้เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว มีมูลค่าการส่งออกกว่าสัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทำให้เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในยามภัยแล้ง
จากอาชีพหลักที่เราทำอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คือ ที่เรามาเลี้ยงไก่ดำเนี่ยเราทำเพื่อเป็นอาชีพเสริมเท่านั้นเองนะครับเป็นรายได้เสริมให้กับให้กับครอบครัวนะครับ
และนี่คือโครงการที่ก่อให้เกิดมิติการสร้างงาน การร่วมกันคิด ร่วมกันทำ นำมาซึ่งความสามัคคีปรองดองของสมาชิกในกลุ่ม อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาเกษตรกร เมื่อยามประสบปัญหากับภัยแล้ง อันจะทำให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตต่อไป